สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง aomamchannel ค่ะ ก็คลิปนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นเกม Roblox กันใน map คำเตือน อย่าทำให้ปุ่ม Roblox กดนะ โอเค จะมีมินิเกมอะไรกันบ้างถ้าอย่างเงี้ยไปลองเล่นกันเลยจ้าเฮ้ map แรกนี่เขาให้เราทำอะไรอะมินิเกมแรกอะ
โอ้ยนั่งเรือเหรอไปแล้วยาฮ
เฮ้ย สไลเดอร์ไปไหนอะเฮ้ยโอ้ยโอ้ตีลังกา
ู อ้าวเฮ้ยเอาไปไหนแล้วอ่ะพี่เคนอยู่ข้างบนอยู่เลย
อ๋อ เออตีลังกากลับหน้ากลับหลังเออให้ดิ่งพระสุธาแล้ว
อ้าวเฮ้ยเลยแล้วอ้าช่วยด้วยครับ
เอ้ยมันประคองยากมากเลยอะพี่เคน
นี่มาอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยเขาบอกว่าอย่าทำให้ปุ่มกด
โอ้โหนะใครโกรธล่ะเนี่ย
น้องหมา dancing โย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 
โอ้ยเต้นด้วยกันเต้นด้วยเต้นด้วยเย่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 
เออน้องคันหลังเปล่าอ่ะ
ไม่จะคันเลย
เหมือนน้องจะคันหลังเลยเนี่ย
ช่วยกันเลยแล้วเห็บกัดแล้ว
เฮ้ยดูดิปุ่มมันกดได้ไหมล่ะดูดิ
เฮ้ยแสงอะไรอ่ะ
กดแล้วหน้าแดงหัวร้อนเลยอ่ะ
โอ้ยแย่แล้วอ้ำกำลังจะโดนดูดไปแล้ว
เฮ้ย เอเลี่ยน บังคับตายแน่เลยอ่ะ
ว้าช่วยด้วยครับ
เอ้ยเอเลี่ยนจะดูดเราไปไหนเฮ้อ
เออเรียบร้อย
เอ้ยขอกดดินะเผื่อว่าจะอารมณ์ดีขึ้นไงเฮ้ยต่อไปสึนามิให้พี่เดียนปีนเร็ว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 
ไปเร็ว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 อุ้ยมาแล้วน้ำมาแล้วน้ำมาแล้วอุ้ย
เฮ้ยหนีน้ำท่วม น้ำท่วมแล้ว ต้องขึ้นไปบนหลังคาชั้นบนสุดนะคลื่นน้ำมาแล้วโอ้ย
อ่ารอดด้วย โอ้ยแค่นี้จิบจีบ
คลื่นน้ำมาแบบ slow life มากเลยอ่ะดูดิ
โอ้โห แล้วตึกมันไม่พังได้ไงเนี่ย
โอ้ยมาแบบกระตุกกระตุกเฮ้ยแต่ว่ามันพ้นแล้ว
ขอขอโทษหน่อยขอขอโทษหน่อย
เจ้าปุ่มหัวร้อนเฮ้ยเขาบอกว่า
อ่ะ
Dangerous Tanking
ด่านอะไรกันเนี่ยเอ้ยระวังนะโอ้ยมีลูกบอลมาด้วยโอ้โหเฮ้อ
เฮ้ยมันดัน obby เลยอ่ะ เฮ้ย
ตายเอ้ยเกือบตายอ่ะ
เฮ้ยแต่มันรีบเร่งมากเลยอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยฮึบเฮ้ย
เฉียดไปนิดเดียวเองอ่ะ
obby สั้นๆเหรอเฮ้ยผ่านแล้ววู้ฮู้
ไปด้วย
เขาบอกแล้วว่าปุ่มมันโกรธเรา
โอ้โหที่เหลือตายกันหมดเลย
ท่าทางอารมณ์บอดจอยเนี่ยดูดีหน้าแดงเลยหน้าแดงหน้าดำ
หัวร้อนมาเลย
เอ้ยยิ้มแล้วกดอีกที
โอ้ยระวังหัว
ถ้ากดปุ่มจะโกรธเหรอเฮ้อ
อุ้ยเกือบไป
เออมันนี้ไม่ทันตั้งตัวนะ เอ้ยถ้าเรากดมันถึงจะโกรธเหรอปุ่มเนี่ย
เฮ้ยด่านอะไรอ่ะ
Hit the middle
เอ้ยแย่แล้ว
ต้องลงให้ตรงกลาง
โอ้โหไม่ตรง
เอ้ย
ตายเลย
โหมันหมิ่นเมมากเลยอ่ะต้องรอกดรอกดแกล้งมันแกล้งมัน แกล้งเจ้าหัวปุ่ม
กดแล้วดูนี่ด่านอะไรอ่ะ
เฮ้ยด่านปลากลัวจระเข้เหรอ
เฮ้ยระวังนะเดี๋ยวมันอ้าปากงับกินนะตายเลยนะ
อ๋อเดี๋ยวก่อนมันไม่น่าจะอ้าปากงับได้พี่เคน แต่ว่าน่าจะเป็นน้ำกรดมากกว่านะโอเคเราผ่านแล้วมากดปุ่มต่อไปกันเลยไหนๆก็กดแล้วใช่ปะนี่โป้งเลยโป้งแปะโป้งแปะ
เฮ้ย อ้าแย่แล้วเทรคยักษ์มาเออเฮ้
อ้าวเช็ค เอ้ยเช็คมันจับเราไปกินแล้ว
ย โอ้ยไม่นะมันจะกลับมาไปกินทำไมเนี่ย
เอ้ยอยากเก็บเหรียญทองอ่ะ
โอ้ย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 แย่แล้ว ตายแล้ว
เดี๋ยวก็เรื่องนี้เขาจะไม่ยุ่งนะ เอ้ยกดไหมเอ้ยอะไรอ่ะพี่เคนเอ้ยเดอะรันเหรอ
เฮ้ยนี่มันอะไรอ่ะ มันในเรื่องเหรอ
เอ้ย ใช่มันเหมือนพื้นลื่นเลยอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วอุ้ยระวังนะโอ้โห
โอ้ยมีพื้นเลเซอร์ด้วยอ่ะฮึบกำแพงเลเซอร์นี่นะ
ถ้าโดนกำแพงเลเซอร์มันถึงตายนะอ้อม
เอ้ยถึงฝั่งแล้ว
อุ้ยทำได้ไงอ่ะ
ไม่นานเกินรอนะ
พี่เกยังไม่ถึงเลยอ่ะ
เรากดปุ่มอย่างเดียวเลยอ่ะกระปุกปุ๊ก มีดมีดเราจะต้องกดปุ่มนี่
อย่าไปรีบกดใครเดี๋ยวเขากด
กดจากให้เป็นสีเขียวให้เป็นสีแดงเลย เอ้าตายเฉยยังไม่รู้สาเหตุเลย
ตายเกลี้ยงเลย
อ๋อบังคับตายทั้งห้องใช่เปล่า เลเซอร์ช็อต
ว้าใครยิงวะเนี่ยโอ้โห
เฮ้ยหลบ เฮ้ย The Matrix หลบ
ยิงมาอย่างแล้ว
The Matrix
อุ้ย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 
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เคมันมาแนวตรงเหรออ๋อเขาก็นึกมันจะสลับกันมาเนี่ย
ดีแล้ว แค่นี้ก็ดูไม่ทันแล้ว
นึกว่าจะฉวัดเฉวียนนะเนี่ยเฮ้ย speedrun ไปเร็ว
โอ้ไปด้วย
ไปแล้วนะฮึบ
เว้ยอันนี้โหด
วู้ฮู้เฮ้ยพี่เคนอันนี้เคยเล่นแล้ว
อ้อหออันที่สองก็ตายแล้ว
อันนี้สบายมากเพราะว่าเคยเล่นบ่อยๆ เอ้ยถึงแล้วระยะทางสั้นๆไม่ไกลมากเอ้ยรอดเปล่าพ้นเปล่าโอเคไม่เป็นไรเรากดปุ่มอย่างเดียวเลยเนาะ
อุ้ยอันเมื่อกี้ก็โหดเกินโอ้ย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 โอ้โอ้ยแทงมาแทงมาแทงหมุนมาอุ้ย
เอ้ยเออเอ้ย มาแบบแรกๆเอ้ย เอ้ยเลเซอร์ลาวาเหรอ
เกือบไปเมื่อกี้
เอ้ยเอ้ยมันแหลกมันแหลกเอ้ยมาแบบกระตุกเลยอ่ะเอ้ย
อ้าตายไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันแหลกเอ้าค้างมันค้างเอ้ยเอ้ยต้องกาดจังหวะดีๆนะ
แท่งมันแหลกกันนะอ้อม
ไม่รู้เหมือนกันไงมันแหลกอ่ะเฮ้ยพี่เกณฑ์พื้นล่วงพื้นล่วง
เฮ้ยรีบไปแล้วรีบไปแล้วอุ้ยอุ้ยไม่ทันแล้วอุ้ยเกือบ
ไปแล้วให้ทำลาวานะ เอ้ยไม่ทันแล้วลาวาไปกินแล้ว
อุ้ยเกือบนึกว่าจะตายแล้วเมื่อกี้
เอ้ยมันเสี้ยววิจริงๆนะเนี่ยมันพอดีพอดีกันเลยอ่ะโอเคไม่เป็นไรมา
เฮ้ยแย่แล้วอ้าโดนกินแล้ว
เอ้ยโดนกินแล้วเจ้านกกินกลับไปแล้ว เอ้ยยังไงก็โดนกินอยู่ดี
โอ้โหเข้าทางปากออกทางก้นเลย
เอ้ยเขาบังคับตายปะเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวตายกลางอากาศอีกแล้วเนี่ยกดให้หัวร้อนอีกดีกว่า
อ้อหอ
เฮ้ย
ร้อนจริงด้วยว้าอะไรเนี่ย
เดี๋ยว อันนี้มันคืออะไรสไลเดอร์เหรอ
ยังกระดานพินบอลแน่
สไลเดอร์ rainbow เหรอแล้วไงอ่ะเขาให้เราวิ่งเหรอ
ไปเร็ววิ่งเลยจะถึงแล้วเนี่ยโอ้โหตั้งไกล
โอ้ยแล้วชาติไหนมันจะถึงเนี่ย
น่าดิ
วิ่งมาตั้งนานแล้วดูดิ
ต้องแกล้งสะดุดขาตัวเองล้มอ้ำ
เฮ้ยมีสไลเดอร์เหรอเอ้าหมดเวลาเฉยเอ้ยเดี๋ยวการหัวร้อนแล้วนะเนี่ย
ว้าโดนกินอีกแล้ว
เอ้า โดนนุบกินอีกแล้วอ่ะเอ้ยด่านมันซ้ำอ่ะ
โอ้ไม
ขอแบบไม่ซ้ำไม่ได้หรอเอ้ยอย่าเพิ่ง
่
random มันได้อันซ้ำดิ
ไม่น่ารอดนะเนี่ยวันนี้
ขออันยากๆหน่อยได้เปล่าเออ
โอ้ยรถมาวู้
รถชนจะซิ่งไปไหนเนี่ย
วู้ตายแล้ว
โอ้ยซิ่งแหกโค้งไงเนี่ย
เผลอแป๊บเดียวดูไม่ทันตายเลย
มาไวมาก
อะอะไรเอ้ยโอ้ยิงแสงแล้วเหือ
เฮ้ย เฮ้ยมีม เฮ้ยมันโกรธอ่ะมันยิงเลเซอร์ใส่เราอ่ะ
หลับสบายกันทั่วหน้า
แต่ไม่ทันระวังตัวเอ้าหัวโต
อาจี
เอ้ยเรากลายเป็นเด็กหัวโต
โอ้ยหนักหัว
เอ้ยแต่หัวมันโตอย่างงี้จะไปเล่นยังไงอ่ะ
หัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ
เอ้ยเอ้ยกดไหมมาลองดูมินิเกมใหม่ดิเออ
โอ้โห มาแล้วอือหือโดนหัว
ดอทดอทเออเฮ้อ เออหัวมันใหญ่
โอ้โดนหัวชัดๆเลย
มันหลบไม่พ้นหัวมันใหญ่เฮ้ยพี่เคนลาวาน้ำท่วมปะเนี่ย
เฮ้ยเร็วเข้า
เฮ้ยด่านน้ำท่วม
รีบปีนขึ้นมาต้นไม้กันเลยทุกคนอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้ยข้างบนสุดไปแล้วต้องไปถึงให้ข้างบนสุดนะถึงจะรอดนะ
สูงจุงเรียบร้อยไม่รอด
เฮ้ย ให้ยังชั่วหน่อยวุดวิดเอ้ยนึกว่าจะไม่รอดแล้วว่ะน้ำท่วมโลกแล้วเหรอเนี่ยเอ้ยพี่เคนเอ้าไกลกันไปเขาอยู่คนเดียว อย่างนี้ต้องกดกดเยอะๆพวกเราช่วยกดแล้วทุกคน
โอ้ยแย่แล้วอ้อม
กดให้หัวร้อนไปเลย
กำแพงซ่าสไตร์มา
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เคน
มันจะหนีเราแล้ว
ยืนให้ชิดๆเอาไว้
ชิดแล้วชิดแล้วอ้าวชิดเกิน
เออเฮ้อ โดนเฉย
อันนั้นก็ชิดเกิน
อันนั้นขยับมาใกล้กันเนาะเอ้ยแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย
โอ้โอ้แย่แล้วแย่แล้วอ้า
มันสั่นมันสั่น
จะตายแล้วพี่เคจะหลุดไปนอกแมปไหมเนี่ย
มันแค่สั่นไม่ใช่หรอ
โอ้ยน่ากลัวเวอร์
เฮ้ยมันแค่สั่นน่ะเฮ้ยเฮ้ยสั่นสะท้านอ่ะเดี๋ยวเอ้ยแค่นี้หัวไม่ร้อนหรอกนะมาอีกแล้วสไลเดอร์ rainbow เหรอเอ้ย
เอาไปแล้ว
เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวมาสไลด์แบบนี้นี่เองเหรอ
โอ้ไม่รอกันเลย
วู้ฮู้ โอ้ยหัวทิ่มพื้นโอ้โหเดี๋ยว
ยังไงมั่งถึงมั่งถึงมาก
มันมึนมันมึนมากเลยเนี่ยต้องรอกดหัวปุ่มก่อน โอ้ยหัวกลมมากเลยเนี่ยไอ้นี่จะกดอีกรอบนึงได้อะไรเนี่ยมินิเกมอะไรเนี่ย
ไม่รู้ไปกอดใครมา เฮ้ย
โอ้ย
แย่แล้วบันไดไปเร็ว
ไต่บันไดเหรอหนีอะไรอ่ะลาวา
หนีอะไรไม่รู้ขึ้นไปก่อนเร็ว
เฮ้ย หนีลาวาเร็ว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 พวกเรา
อ้ามาแล้วโอ้โหไหวด้วยไหวด้วย
เออมันตามหลังมาแล้ว
ว้าแย่แล้วไม่ทันแล้วคือ
ไม่ทันแล้วพี่เคน จมลาวาไปแล้ว
ตายเลย
ข้างบนสุดแล้วพวกเราอ่าเราออกไปเพื่อนรอดได้
โอ้ยเรามาก็ไหวเกิน
แกล้งมันแกล้งมันเฮ้ยน้ำท่วมอีกแล้วน้ำท่วมโลกอีกแล้วเราเข้า
ไปเร็วไปเร็วรอพี่เคนด้วย
เฮ้ยด่านมันซ้ำกันปะเนี่ยเฮ้ยโอเคยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ยังได้อยู่อ่ะนึกว่าจะไม่รอดซะแล้วเอ้ยขอแบบว่าแบบยากๆกว่านี้หน่อยดีเอาแบบว่างงๆอ่ะอยู่ดีก็มาอะไรอย่างเงี้ยมีเปล่า
เอาแบบเห็นปั๊บตายปุ๊บเลยนะ
เขาเขาบอกว่าบางทีมันก็เกรียนนะ
โอ้ยทาโก้อ้อมทาโก้ยักษ์
ทาโก้ อ๋อหลบยังไงเนี่ยอ๋อ้
โอ ยเรียบร้อย
อันนี้ยากของจริงเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
อุ้ยพื้นลาวาเหรอโอ้โหดูข้างล่างนั่นสิอ้อม
เฮ้ยเขาบอกให้ยืนอยู่บนพื้นให้ได้อ่ะ
โอ้ยพื้นมันเลื่อนแล้วอ้อมอุ้ยระวัง
แต่พื้นมันเลื่อนตลอดเวลาเลยอ่ะ
อย่าโดนเสาโดนเสาต้องตายแน่เลยอ่ะ
เฮ้ย โอ้ยเสาเลเซอร์เหรอเฮ้ยมันดันเราตกลาวาเหรอ
ไม่ได้มีแค่เสาเลเซอร์นะดูดิข้างใต้พื้นนี่เป็นลาวาด้วยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวต้องคอยวิ่งตลอดเวลาเลยเหรอเฮ้ย
โอ้ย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 เกือบโอ้ยมิลเดียว
เฮ้ยเกือบตก โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันเฉียดฉิวมากเลย
ว้า โอ้ เหือตายเลย
เฮ้ยเรากลับตัวไม่ทันใช่เปล่าเฮ้ยพี่เคนเฮ้ยเขายังอยู่เฮ้ยเฮ้ยพื้นที่กลับเป็นปกติแล้ว
โอ้ไม่ ย
ไม่เป็นไรนะมาหัวร้อนกันต่อดีกว่า เอาไหมเอาไหมเฮ้ย
เฮ้ยระเบิดเดี๋ยวทุกคนถอยเร็ว
นี่บอมนี่บอม อ๋อระเบิดลูกเบ้อเร่อเลยอ่ะ
อย่าอยู่ใกล้มันระวังนะระวังนะเฮ้ยรอดแล้วอะเด็เฮ้ยดันอะไรอ่ะฮะลงลุยเขาเหรอเฮ้ยขืนเอาขืนเร็วเร็วเร็ว
มาอีกแล้ว กระโดดพื้นตรงกลางอีกแล้วเหรอ
อ้าไม่รอดอีกแล้ว
อ๋อมันต้องแบบว่ากะพอดีตรงกลางพอดีเลยนี่เนี่ย
หลับสบายเลย
อ๋อไม่งั้นไม่รอดแน่เลยอ่ะไอ้ไอ้เจ้าหัวเขียวไอ้เจ้าปุ่มหัวเขียวขอกดดินะ
โอ้ยกำแพงมากำแพงบีบแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยแย่แล้วโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยตรงกลางขึ้นไปข้างบนตรงกลาง เฮ้ยอย่าโดนนี่พี่เคนมันเป็นกำแพงลาวาไม่ใช่หรอมาอีกแล้ว
รอบแก้ตัวมาแล้วอ้อมไปเร็วชิดไว้ชิดไว้
กำแพงหนีบแล้วหนีบเข้ามาแล้ว
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
อ๋ออุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อต้องยืนอยู่ตรงกลางเหรอ
ฮ่าเซฟ
อ๋อ เราต้องยืนอยู่ตรงกลางก็โอเคค่ะเราก็เล่นมินิเกมใน map ของ Don't Make the Button Angry ไว้แค่นี้กันเนาะถ้าชอบ map ปุ่มเกรียนๆแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเข้าเป็นกำลังใจเวลาเล่นเกม Roblox กลับไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ก็ต้องไปอีกแล้วบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย